บรรยากาศยามนี้ช่างหนาวเย็นเสียเหลือเกินค่ะ พื้นก็ลื่น ฝน เหนื่อยค่ะ เหนื่อย มีความรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนบ้าหอบฟาง ที่หอบไปหอบมาโดยไม่รู้จุดหมาย และไม่รู้ว่าฟางตัวนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์อะไรกับเราบ้าง สวัสดีค่ะวันนี้ <laughs> วรุตาอาจจะแบบเหนื่อย ท้อใจกับ การรื้อรื้อข้าวของที่เราถูกสะสมมานานหลายปี เราเห็นชอบอยากได้ ซื้อใส่สุดท้ายเก็บ ทำแบบนี้มาหลายปีสุดท้าย ของที่เราคิดว่า มันไม่เยอะ แต่มันกลับเยอะมากและสุดท้ายนั่นก็คือภาระ ยิ่งทรัพย์สินที่เรามีอยู่เป็นทรัพย์สินซึ่งจะแปลมาเป็นตัวเงิน ราคาก็ไม่เยอะมาก ยิ่งตัวนี้ยิ่งเป็นภาระมาก ทำให้เรามีความรู้สึก เออก็เรียกว่า หอบหิ้วมาจากประเทศไทย มาอยู่เยอรมัน แล้วตอนนี้กำลังโละเพื่อที่บางส่วนจะนำกลับไปสู่ประเทศไทยอีกเหรอ เหนื่อยแค่นี้ยังไม่พออีกเหรอ ทั้งชีวิตเธอจะเป็นเหมือนกับคนบ้าหอบฟาง หอบไปหอบมาหอบมาหอบไป มีหลายๆครั้งนะคะที่ในสมองวรุตาก็คิดว่า เธอบ้าไปแล้วเหรอ ในขณะที่ร่างกายเธออ่อนแอลงไปทุกวัน แต่เธอยังบ้าหอบฟางอยู่ แล้วฟางตัวนี้มันไม่ใช่ฟางธรรมดา ฟางที่มันก็เรียกว่าใส่หินเข้าไว้ข้างใน คือมันหนัก มันเป็นเรื่องจริงของ ของชีวิตที่วรุตากำลังจะมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านนะคะว่า จริงๆแล้วในชีวิตของเรามีหลายๆเรื่องมาก ที่เรา ที่เราเอ่อทิ้งเงินไปกับเรื่องที่ไร้สาระมากๆ ถ้าเรากลับมาคิดคำนวณดูดูเงินนะคะ ไอ้สิ่งที่เราทิ้งไปกับ เรื่องไร้สาระเรื่องเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายรองเท้าเยอะแยะมากมายเครื่องประดับเยอะแยะมากมาย สุดท้าย ชอบเห็นอยากได้ซื้อใส่เก็บแล้วก็ผ่านไป สุดท้ายก็ไปเหมือนเดิม เห็นชอบอยากได้ ซื้อ ใส่ เก็บ ก็เป็นเหมือนเดิม มันก็เลยย้อนกลับมาดูว่าถ้าเรา คือจะซื้อของสักชิ้น ขอให้ชิ้นนั้นเป็นชิ้นที่ เมื่อเราเดือดร้อนแล้วเขาสามารถ แปลงมาเป็นเงิน ซึ่งเป็นเงินที่ไม่ได้ถูกตามกาลเวลา แต่เป็นเงินที่มีจำนวนมากขึ้นตามกาลเวลา อย่างเช่น ทอง ถ้าเราอยากได้แบบนั้นน่ะ อยากได้เครื่องประดับ เรามาซื้อทองดีกว่าไหม ทอง ราคาเขาไม่เคยลด เขามีแต่เพิ่ม เพิ่มมาก เพิ่มน้อย เขามีแต่เพิ่ม ยิ่งในช่วงวิกฤต ช่วงที่อะไรมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ค่าทองก็ยิ่งทวีคูณสูงมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าเกิดเรา เอาเงินไปซื้อของที่มันเป็น ก็เรียกว่าสุรุ่ยสุร่าย คือไปขายใครใครก็ไม่ได้ ให้ฟรีคนก็ยังต้องคิด ซื้อไปเยอะๆ พอมองกลับไปคิดคำนวณแล้วมันเป็นเงินค่อนข้างที่จะเยอะมากทีเดียว มันก็เลยกลายว่าเหมือนกับเราเป็นคนโง่ คือ ก็เรียกว่าไง คือเสียดายเงินเราทำงานกว่าจะได้มา สักบาทมันก็เหนื่อย มันต้องแลกด้วยแรง กำลังสมอง กำลังกาย กำลังใจ แลกด้วยทุกอย่าง บางครั้งเราต้องใช้เงินด้วยเป็นตัวแลก ก็หมายความว่ากว่าจะไปถึงที่ทำงาน ต้องจ่ายค่ารถ ค่าน้ำมัน ค่าอะไรสารพัด กว่าจะได้เงินที่เป็นเงินเดือนของเรามา แล้วเราก็มาทิ้ง กับเครื่องประดับที่เราคิดว่ามันจะทำให้เราดูดีขึ้น แต่ถับแต่กลับทำให้เงินในกระเป๋าของเราน้อยลง แล้วยิ่งถ้าซื้อทีทีช็อปทีทีโอ้ยชอบทีทีโอ้โหอยากจะทันสมัยทีทีอย่างเงี้ย จำนวนเงินที่เราจะมีในกระเป๋าของเรามันก็จะน้อยลงทีทีตามไปด้วย ยิ่งวรุตาแก่ตัวนะคะ เรายิ่งคิดเรื่องนี้มากเพราะว่า สุขภาพเรา อ่อนแอลง เรี่ยวแรงที่เราจะทำงานเราก็มีน้อยลง แต่โอกาสที่เราจะใช้เงินมากยิ่งขึ้น พอยิ่งแก่ตัวสุขภาพเราอ่อนแอ เราต้องจ่ายค่าหมอแน่นอนค่ะ ต้องจ่ายคนดูแล ต้องจ่ายค่ารถ จ่ายค่าเดินทาง จ่ายค่ากิน จ่ายค่ายา จ่ายมันทุกอย่าง แต่ในขณะที่ตรงข้าม เราเริ่มมีเงินน้อยลง วรุตาก็เลยมีความรู้สึกแบบ อยากจะเอ่อมาให้คำแนะนำสำหรับ ลูกๆหลานๆนะคะ น้องๆเพื่อนๆหรือใครก็ตามที่กำลัง เดินในเส้นทางเหมือนกับวรุตาที่เคยทำมาในอดีต ก็อยากให้ ลองตรงนิดนึงนะคะว่า มันคุ้มจริงหรอ มันสวยจริงหรอ แล้วมัน มันทำให้เราดูดีจริงหรอ เมื่อเทียบกับ หยาดเหงื่อของเราที่ต้องซื้อไปกับเสื้อผ้าเยอะแยะมากมาย ซื้อกับรองเท้าเยอะแยะมากมาย ซื้อกับเครื่องประดับ ตามท้องตลาดเยอะแยะมากมาย ที่เขาพร้อมที่จะล่อหลอกให้จิตใจของเราแบบเห็นแล้วชอบ เห็นแล้วอยากซื้อ เห็นแล้วอยากควักเงินจากกระเป๋าของเราให้ ให้ ให้เขา ให้เข้าไปอยู่ในกระเป๋าของเขา มันเลยทำให้ความรู้สึกตอนนี้มีความรู้สึกว่า เรา เราคิดได้เมื่อตอนที่เราสาย คือเชิงว่ามัน มัน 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 มันเป็น มันเป็นอะไรที่ เอ่อ ถ้าเราคิดได้ตั้งแต่ตอนต้น แล้วเราหัดเก็บเงินตั้งแต่ตอนต้น ไอ้สิ่งที่เราซื้อมามันอาจจะเป็นเงินก้อนที่ทำให้เราสามารถมีชีวิตยืนยาวได้อีกหลายเดือนทีเดียวในช่วงวัยเกษียณของเรา มันก็เลยทำให้วรุตาคิด คิด คิด คิดแล้วเลยอยากจะแบ่งปัน ก็เลยมีความรู้สึกว่าน้องๆลูกๆหลานๆเหลนโหลนของวารุตา ถ้าเริ่มมีรายได้นะคะ ก็เข้าใจนะคะว่าชีวิตคนเรามันต้องหาความสุขใส่ตัว แต่อย่าลืมนะคะว่าความสุขเราต้องหาความสุขแบบถาวรด้วย อย่าหาความสุขแบบชั่วคราว อย่างเช่นวรุตานี่เป็นคนหาความสุขแบบชั่วคราว เสื้อผ้าสวยชอบซื้อใส่แล้วก็เก็บ เครื่องประดับชอบซื้อใส่แล้วก็เก็บ เป็นอะไรที่ชั่วคราวมาก เพราะว่าของพวกนั้นเราไม่สามารถที่จะแปลงมาเป็นตัวเงินที่จะทำให้วัยเกษียณของเราเนี้ยมีความสุขได้ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ความสุขในช่วงระหว่างการเดินทางแน่นอนค่ะ เรา เราต้องมีบ้างเพื่อที่จะเติมแต่งแต้มสีสันในวัยชีวิตของเราทุก ทุก ทุกช่วงได้มีประสบการณ์ ได้มีความสุข แต่สิ่งหนึ่งที่วรุตาอยากจะบอกนะคะว่าอย่าลืมคิดคำนึงถึงอนาคตในวัยที่เราปลดเกษียณด้วย เราจะใช้เงินอย่างไรเพื่อที่จะมาทำให้วัยเกษียณของเรามีความมั่นคงด้วย อย่าลืมออมเงินส่วนหนึ่งไว้ให้กับ ตัวของเราเอง ถ้าเรายิ่งออมได้ไว อนาคตของเรามันก็จะมีความมั่นคงปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อย่าทำตัวเหมือนกับวารุตาที่เป็นคนบ้าหอบฟาง มีเงินเท่าไหร่เราก็ไปซื้อของสุดท้ายมันคือของไร้ค่า สุดท้ายมันก็เป็นภาระของเรา สุดท้ายให้ลูกลูกก็ไม่เอา เพราะว่าไม่ใช่สไตล์ของเขา ไม่ใช่ของที่เขาชอบ สุดท้ายเงินที่เราทำงานมาทั้งหมดสุดท้ายเราก็โละลงไปสู่ถังขยะ หรือโละไปให้กับคนที่อยากจะได้ สุดท้าย สิ่งที่เราได้มามันก็ไม่ได้มีอะไรเลย สุดท้ายชีวิตบั้นปลายของเรา ก็ไม่มีอะไร วรุตาก็อยากจะฝากแล้วก็ย้ำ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 มากๆเลยนะคะ เมื่อมีรายได้อย่าลืมจ่ายให้ตัวเองก่อน นั่นก็คือเอาเงินไป ฝากในธนาคาร ขาดไอ้ฝากแบบสม่ำเสมอ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเราไม่ไปเป็นภาระให้กับลูกหลานต่อไป ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ด้วยความรักและความห่วงใยจากประสบการณ์ของวรุตาค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด กำลังใจด้วยการกดสั่นกระดิ่งกดติดตามให้กับวรุตาด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย